ครับสวัสดีครับพบกับพ่อใหญ่หัวแดงอีกแล้วครับเมื่อท่านว่า มื้อนี้สิมา ชวนปลูก เมล่อน บนดาดฟ้าครับ ทดลองปลูกถือว่าเป็นการทดลองปลูกครับ ทดลองปลูกเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ ในการ ปลูกเมล่อนแบบโดมแบบที่ พื้นที่จำกัดนะครับก็จะมีเชือกนะครับ เชือก ที่หนึ่งอันที่หนึ่งนะครับเชือก อันที่สอง อันนี้เป็นเหล็ก ก็ได้ดีกว่าปล่อยทิมให้สนิมก็เลยจะเอามาให้เป็นเสาของต้นเมล่อน ถุงนะครับ ถุงพลาสติกถุงใส่ ผักใส่หยังแต่ว่าต้องใหญ่จักหน่อยนะครับ ครับ พระเอกของคลิปนี้คือ เมล่อน แคท697นะครับ เปลือกเขียวลายตาข่าย เนื้อสีส้มครับ รอติดตามชม วิธี การของผมครับว่าผมจะเฮ็ดจั่งใด ครับ ชมวิธีการ ปลูกเลยครับ ของเมล่อนนะครับ เขาจะเคลือบน้ำยา กันแมลงมาบ่มันจะเคลือบสีชมพูมา ผมใส่3 เมตรนะครับปิ๊บ ลงไปแล้วปั๊บปั๊บ อย่าดินปึ๊บครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่มีบอก จอมกวนมากเลยนะครับเนี่ยกวนตลอดนะครับเนี่ย จากมาให้กำลังใจก็มากวนนั่นนะ เฮ็ดง่ายๆครับอย่าเฮ็ดให้มันยาก นี่ก็จะใส่ขอบลง ถ้าเป็นแถว บ้าน นอกเขาก็จะเป็น เอาแหนงต้นไผ่นะครับ เสียบเลย สักคือข้างบักทั่วเนี่ย เอาแขนงไผ่เอาแขนงกิ่งไม้มาแล้วก็ ถุงพลาสติกถุงเก็บ ถุงที่ผู้เฒ่าไปเก็บม่อนเลี้ยงม่อนนะครับมาขอบรถ เฮ็ดให้ง่ายที่สุดครับเกษตรยุคใหม่ วัยรุ่น ออกอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ปลูกเขา ล็อก กระเสาไว้ บ่ให้ลมพัดลม ต่อไปอนาคตก็คง มีทุนมีฮ้อนก็คงได้หาพื้นที่ครับเฮ็ดแปลงเกษตรเป็นรูปเป็นร่าง ข้างบ้านนี่ก็คือห้องเรียนรู้ของ ผมครับ เป็นห้องทดลองว่าปลูก พืชชนิดใดฤดูใดได้ทุกฤดู3ฤดูนี่ มันก็ตอบโจทย์ครับว่าปลูกชนิดใดแต่ว่าส่วนมากผมเน้นพืชกินใบก็กินลำต้น ก็เลยไปเจอดิน คลิปก่อนๆจะเห็นผม หมักดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูมันเลยตอบโจทย์ว่า เหมาะสำหรับ พืชกินใบและลำต้นผมก็เลย ใส่ดินสูตร ดินหมักใบก้ามปูครับ ครับผมกะคลิปปลูกเมล่อน กะมาแชร์ความรู้นะครับ มาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมก็บ่ได้ว่าผมจบเกษตรมาหรอกแต่ว่าผมก็เรียนรู้ไปเรียนผิดเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกไปครับ อันใดดีก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพ่อเขางอกแล้วเรื่องเติบโตทีมา อัปเดตให้เบิ่งครับ ส่วน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝาก กดติดตามช่อง YouTube พ่อใหญ่หัวแดงเราอะกดซับตะไคร้ใบมะกรูด ได้ด้วยครับผมสวัสดีครับ